สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านของผมอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่3วันนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์ มีบริการส่งด่วน EMS แบบลงทะเบียนปลอดภัยหายห่วงนะครับพี่ๆคนไหนไม่สบายใจสามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือละแวกใกล้เคียงนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ เข็มกลัดพลอยแท้ ทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรเกสร 47 เม็ด 0.79 กะรัตน้ำหนักรวม 8.49 กรัม ราคา 34,000 บาทครับ เม็ดนี้เป็นเพทายนะครับ นี่เป็นทับทิมเผาเก่าพม่านะครับ ส่วนนี้เป็นซิททินนะครับส่วนนี้เป็นบุษราคัมนะครับ ส่วนเขียวข้างล่างเป็นเพลิดอตนะครับเขียวบนเป็นสวาไลนะครับ มาพร้อมกับใบเซอร์นะครับ เป็นทับทิมพม่าเผาเก่านะครับ สีสันสวยงามนะครับ ถึงแม้ชิ้นจะไม่ใหญ่มากแต่ใส่ออกงานนี่เล่นไฟแน่นอนครับเพราะพลอยสีก็สวยจริงๆเพชรขาวไม่เหลืองสะอาดทุกเม็ดนะครับน้ำดีทุกเม็ดนะครับตรวจสอบแล้วนะครับ ชิ้นงานออกมาสวยปราณีตนะครับ จะใส่กับชุดสูทชุดไทยชิ้นนี้เหมาะทุกตัวแน่นอนครับ สภาพตัวเรือนอยู่ในสภาพสวยงามนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าแต่ไม่ถึงกับโบราณนะครับไม่เก่ามากเท่าไหร่นะครับด้านหลังสวยงามดีนะครับพร้อมใช้งานเข็มอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานสวยนะครับ ตรงไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ให้พี่ๆดูตัวเรือนโดยรอบนะครับ เส้นสายของทองอยู่ในสภาพดีสวยงามนะครับไม่บิดเบี้ยวนะครับ ดูตัวล็อกนะครับ ปัดออกมาด้านนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดเข็มได้นะครับ เข็มอยู่ในภาพตรงสวยพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ปัดลงมานะครับมันจะมีตัวกั้นเข็มอยู่นะครับเอาไว้กันเข็มจะโดนเสื้อนะครับ นี่นะครับตัวกั้น สวยจริงๆนะครับชิ้นนี้พร้อมใช้งานแน่นอนครับเล่นไฟแน่นอนให้เทียบขนาดกับเหรียญ10ดูนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญ10ถึงแม้จะไซส์ไม่ใหญ่มากแต่ใส่ออกงานเด่นแน่นอนครับ เพราะว่าเพทาย พลอยเพชรเขาสวยเล่นไฟจริงๆมาพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านนะครับ สีสันจัดจ้านทุกเม็ดนะครับ ชิ้นนี้ไม่มีหมองประการใดนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายเปลี่ยนคืนนะครับ หากพี่ๆสนใจติดต่อเข้าพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับตัวสินค้าได้นะครับ พี่ๆดูคลิปวิดีโอย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตาม สินค้าเก่าแค่ไหนก็ตาม พี่ๆสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเผื่อสินค้าชิ้นนั้นยังอยู่ สินค้าบางชิ้นสามารถต่อรองราคาได้นะครับ เฉพาะบางชิ้นนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชม ขอบพระคุณครับ